นี่ก็หลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่นะครับครูบาอาจารย์หลังหนังสือนะครับ เนื้อ ทองแดงนะครับผมว่าเป็นทองแดง ถ้าพูดง่ายๆก็คือเนื้อทองผสมก็ถูก เนื้อนวะก็ถูกเนื้อโลหะผสมก็ถูกนะครับหลวงปู่ทวดแต่นี้เป็นเนื้อ ทองแดงเยอะผมก็เลยเรียกเนื้อทองแดงนะครับ ผมเรียกว่าเต็มๆหรือว่า ระบุไปเลยว่าเป็นเนื้อทองแดงครับ ก็บางองค์จะเป็นเนื้อสตางค์ที่ผมพูดผมก็พูดไปแล้วว่าเป็นเนื้อสตางค์เหรียญ50เหรียญสลึงนะครับ ผมก็พูดไปครับผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะ ผมก็เป็นแค่เซียนข้างถนนคนหนึ่งเท่านั้นครับไม่ได้มีชื่อมีเสียงอะไร มากมาย อย่างหลายๆท่านนะครับครับ นี่ก็คือ หลังหนังสือพิมพ์ใหญ่นะครับถ่ายทำให้ได้ดูกัน ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับครูบาอาจารย์ พระเนื้อโอ้60 ปีนี้ความเนียนนะครับน้ำตามซอกตามอะไรเนี่ย แน่นปึ๊กเลยนะครับครูบาอาจารย์ ความเนียนความละเอียดจาก แบบ คาบไข่หรือว่าเป็นคาบ ขี้เบ้าหรือว่าคาบแบบลมดำอะไรเนี่ยโอ้โหแน่นนิบแน่นตึ๊บเลยนะครับ ท่านจะเห็นละเอียดมากเนียนมากนะครับ พระแบบ อายุ60 ปีนี้เนื้อก็ จัดพอสมควรนะครับครูบาอาจารย์เป็นเนื้อที่เนียน เป็นเนื้อที่ละเอียดนะครับตามซอก จะไม่เลอะเทอะเหมือนกับพระที่แบบ เลียนแบบนะครับพระเลียนแบบจะเลอะเทอะ จะไม่เป็นระเบียบจะไม่เนียนนะครับ เพราะว่าความเป็นธรรมชาติของความเก่าเนี่ย จะทำให้เราแบบแยกพระได้ดีโดยเฉพาะ ถ่ายออกมาแล้วขยายหลายๆ x นะครับ จะเห็นเลยนะครับว่าแท้เก๊อะไรยังไงดูง่ายมาก ในเมื่อแบบขยาย แบบให้ดูหลายๆ x เนี่ยเราจะเห็นร่องรอยความเก่าความ ธรรมชาติจะละเอียด ทุกจุดนะครับ จะไม่เลอะเทอะ ครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าพระแท้ กับพระเลียนแบบนี่ค่อนข้างจะห่างกันเยอะเลยนะครับครูบาอาจารย์ ผมว่ามันห่างกันมากๆเพราะเราดูจาก ความเก่าความ เนียนความละเอียดของเนื้อนี่แหละครับเป็นหลักครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ครับ และพระเก่าๆนี่แม้แต่หลวงปู่ทวดเนี่ยหลาย แบบ หลังหนังสือนี่ก็มีแบบเม็ดทองผุดให้เห็นนะครับ เม็ดทองเม็ด เงินหรือเม็ดโลหะ ชนิดอื่นในผสมโผล่ผุดขึ้นมาตามเนื้อเพราะว่าพระใช้บ้างก็จะมี พอนานๆเขาจะเห็นพวก เนื้อ โลหะชนิดอื่นนะครับโผล่ผุดให้เห็น เพราะว่า เนื้อพระ ยุคกลางตอนต้นก็เป็นพระที่แบบ การแบบความร้อนก็คงจะไม่ได้แบบทั่วถึงเท่าไหร่แม้แต่พระ ยุคกลางตอน ปลายก็ยังมีนะครับมีให้เห็น เป็นแบบทองเป็นแผ่นแบบทองที่เขาบริจาคเนี่ยผุดให้เห็นเพราะว่าผมก็เคย มีและก็ยังมีอยู่ด้วยครับ นี่ก็คือหลวงปู่ทวด หลังหนังสือมาให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์พิจารณากัน ครับมีหลายพิมพ์นะครับ ทั้งหมดผมมีอยู่พิมพ์ใหญ่หลังหนังสือ3องค์นี้เป็นคนละพิมพ์เลยนะครับครูบาอาจารย์ อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลย แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็เคยแยกพิมพ์ แบบ ออกเป็นหลายพิมพ์แต่ท่านพูดมันก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าพระในยุคนี้ก็พอที่จะแยกแยะได้บ้าง ครับในตำหนิจุดอะไรต่างๆแต่ตัวที่จะ แยกแยะได้ดีที่สุดก็คือความละเอียดของเนื้อตามซอกตามมุมนี่เลยครับ นี่ก็คือเนื้อทองแดงนะครับ หรือว่าเนื้อทองผสมก็ถูกมีทองผสมอยู่ ครับ นี่ก็คือหลวงปู่ทวด วัดช้างให้นะครับ พิมพ์ใหญ่หลังหนังสือ พิมพ์ที่ไม่มีทอทหารนั่นแหละครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกัน ศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ